สำหรับคนที่เปิดมาเจอคลิปนี้พอดีนะคะ ดวงสมพงษ์กันค่ะ คลิปนี้ไม่มีหัวข้อนะคะ ให้ไพ่บอกเล่าเรื่องราว ให้ไพ่สื่อสารกับคุณและเตือนคุณเลยนะคะ ไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ 5 ถ้วย อัศวินเหรียญ ราชาถือถ้วย ราชาถือเหรียญนะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวคุณเองกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ โชคชะตานำมาถึงจุดเปลี่ยนนะคะ ดวงการเงินกำลังดีขึ้นมั่นคงมั่งคั่ง รวมทั้งจะมีผู้อุปถัมภ์ที่ดีที่เข้ามาในชีวิตค่ะ สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องไปเคลียร์นะคะ ก็คือการที่เราจะต้องปล่อยวางอดีตที่ผ่านมาค่ะ มีบางเรื่องราวที่เรายังลืมไม่ได้ มีบางเรื่องราวที่เรายังไม่สามารถปล่อยวางได้หรือเปล่า ถ้ามีนะคะ ปล่อยวางให้ได้ แล้วคุณจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาอย่างมหาศาลอย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คลิปในวันนี้ คุณไม่ได้เลือกไพ่นะคะ ไพ่เลือกคุณ ถ้าเปิดมาเจอพอดี ได้ยินคำทำนายนี้ พิมพ์ 10 10 10 รับคำทำนายดีๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณ